สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เลขเด่นบนล่างงวดวันที่ 1 ธันวา 2563 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับเลขเด่นปักหลัก 10 นะคะ ก็คือเลขเด่นล่าง 068 นะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดต้องขออภัยนะคะ ขวัญใจคนรวยนะคะ ก็เป็นการชนกันระหว่างมาโนดมานพมานิจามีนะคะ คือ 1 และ 2 เนาะตั้งแต่เราติดตามมามีหลุด 1 ครั้งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะโอเค ต่อมานะคะประชานิยมค่ะ 4 ตัวเดินที่ 10 หน่วยบนนะคะ 110 หน่วยบน 1368 นะคะ ก็จะเป็นเลขเด่นบนเนาะต่อมานะคะสำหรับหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างให้ 3 5 7 ค่ะ เด่นที่หลักหน่วยนะคะ ต่อมาค่ะอเรือใบนะคะจานเรือใบก็จะเป็นเลข 3 ตัวเดินที่บนนะคะ 4 3 6 ค่ะเด่นล่างนะคะของแอดวันชัยค่ะงวดนี้ให้เด่น 1 กับ 2 นะคะ ก็ไม่รู้ว่า1 กับ 2 เนี่ยจะเป็นเลขที่มาล่างหรือเปล่านะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดที่แล้วให้ 6 กับ 7 นะคะ งวดนี้ให้ 1 และ 2 ล่าง ก็ขอให้มาตามนัดนะคะเลขเด่นบนนะคะ 912 เนาะก็จะอยู่ทั้งชุดจัดตามหลักแล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเผื่อใครที่ไม่ได้ดูทุกคลิปนะคะต่อมานะคะเด่นบนเฮียโกนะคะให้เด่น 4 5 6 7 ค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อมาค่ะ รวมหวยซองนะคะ 6 ตัวเดินที่บนล่างเลยค่ะ 360548 นะคะ โคโค่นะคะ ก็จะเป็นเลข 3 ตัวบนนะคะ 6 กับ 3 ค่ะ ก็ 3 มีความ เป็นไปได้สูงนะคะสำหรับบน ตามสูตรเขานะคะ เซียนมาตามนัดนะคะให้ 2 ค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ เด่นบนและล่างนะคะเฮียโกค่ะ 178 มาตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ สายฟ้านะคะบนให้ 6 ล่างให้ 9 นะคะ ก็จะเป็น เลขเด่นบนและล่างนะคะ หรือว่าจะบางคนวิ่งนะคะ เอาไปวิ่งก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆดูนะคะ ติดตามข้อมูลไหนก็ดูข้อมูลนั้นนะคะ ต่อมานะคะ คู่หูคู่หามาช่องละตัวนะคะ ชนเป็นเด่นแล้วก็เด่นมากของอาแปะนะคะ ก็จะเป็น110 หน่วยบนนะคะ ให้ 4 แล้วก็ 9 นะคะ ในงวดนี้เนาะ 4 กับ 9 นะคะ ช่วงนี้หวยจะมาเบิ้ลบ่อยนะคะ เบิ้ลหน้า เบิ้ลหลัง แล้วก็เบิ้ลบน เบิ้ลล่างอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็จะมาแบบนี้บ่อยๆ มากันแบบ เว้นกันไปแล้วก็เว้นกันมาก็มาเบิ้ลอีกนะคะ ถ้ามาเบิ้ลแบบนี้แล้วจะ มีอะไรมาอีกงวดถัดไปนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะของเลขเด่นนะคะ เลขเด่นบนล่างของงวดวันที่ 1 ธันวานะคะ 2563 นะคะ แป๊บๆก็จะหมดปีแล้วนะคะ นี่คือเลขเด่นทั้งหมดเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีเลขเด่นที่เดินดีนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแล้วก็ คุยกันตามภาษา คนชอบเสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงลอตเตอรี่ เสี่ยง โชคลาภนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยว เราก็จะไปพบกันใน ชุด หวยซองนะคะ แล้วก็ นิตยสารหวยนะคะ แล้วก็ยังมี ข้อมูลจากแอดโชยุนะคะ แล้วก็แอดสตางค์เนี่ยเป็นข้อมูลที่ ได้ข้อมูลมาน้อยนะคะงวดนี้ก็จะพยายามรวบรวมให้นะคะสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะคะ แล้วก็ยังมี ข้อมูลของลุงเล้งนะคะ เลขดับลุงเล้งก็ยังไม่ได้ข้อมูลนะคะงวดนี้ ยังไม่เห็นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่มีเวลาค้นหาข้อมูลให้ เพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ทำงานเยอะนะคะ ทั้งงานประจำแล้วก็งานที่เป็นงานพาร์ทไทม์ที่เราชื่นชอบนะคะ ตอนนี้เจนนี่ก็รู้สึกว่า จะยุ่งนะคะ ยุ่งแล้วก็พยายามจะทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ก็จะเป็นช่วงดึกๆอะไรเงี้ย แต่บางทีมันก็หลับก่อนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ